สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวกล่องอ่ารีวิวแป้งโดกันนะคะเรามาดูกันเลย นี่นะคะ คือแป้งโดของเรา นี่ก็จะเป็นถ้วย นี่ก็จะเป็นซิลิโคนทำนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ติดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเลย นี่นะคะ นี่จะเป็นเซตทำไอติม แล้วก็อันนี้เป็นเพฟันนะคะ โดฟัน แล้วก็อันนี้เป็นแป้นพิมพ์ต่างๆ อันนี้นะคะเซตบาร์บีคิวค่ะ แล้วก็ส้อมช้อนอะไรพวกนี้นะคะ เซตต่อไปก็จะเป็นอันนี้ เป็นอืม นี่นะ นะคะ ก็ในกล่องนี้ก็จะเป็นดินน้ำมันธรรมดาเลย วาฟเฟิล ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นแป้งญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นดินที่เราทำเอง นะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย